สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม
สวัสดี ครับผม
ครับผม
วันนี้เราสามคนนะครับ ผมพลอยครับ
ผมเซลโจครับ
ผมเซลล์กอล์ฟครับ
วันนี้นะครับผมจะพาแฟนๆนะครับของ Bigcar เนี่ยมาดูมาไลฟ์สดนะครับคุยพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะครับ แล้วก็ detail ของรถด้านหลังของเรานะครับสามคันนี้เลยนะครับ เป็นสีดำทั้งหมดด้วย
อ่าครับผม ครับ
ราคาเป็นไงพี่โจสามคันนี้
ก็สามคันที่นำมาให้ดูวันนี้เป็นกระบะสองคันนะครับแล้วก็รถเก๋งอีกหนึ่งคันนะครับเลือกมาใน rate ผ่อนที่ไม่เกิน หกพันห้าร้อย นะครับอยู่ rate ประมาณนี้นะครับทั้งกระบะทั้งรถเก๋งทั้ง jazz triton แล้ว vigo ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับก็คือ ของเราก็จะทำตอนนี้ก็คือเลือกรถที่ แต่ละครอบครัวหนึ่งครอบครัวเนี่ยผ่อนไหวนะครับก็ราคาที่มันผ่อนไม่แรงมาก
ผ่อนง่าย
แล้วก็รถที่ปีไม่เก่าเกินไปนะฮะเป็นรถที่ยี่ห้อที่อันดับ
ราคาสบาย
ต้นๆตัวเลือกที่แบบช้อยง่ายๆนะครับไม่ต้องคิดมากนะครับ นะครับ
ก็เริ่มต้นที่ปีศูนย์แปดไหมพี่
ศูนย์แปดเป็น Honda Jazz นะครับ
ศูนย์แปดนะ Honda Jazz สีดำเท่า
สีดำ
ไหร่เท่าไหร่ครับ
Honda Jazz นะครับ
สองแปดเก้า
สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท Honda Jazz นี่จะเป็น จี อี ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็น จี อี
ก็คือ อะไรบ้างวะ จะมี
มีไททัน
jazz มี triton มี vigo นะครับสำหรับลูกค้าตอนนี้นะครับอย่างที่บอกก็คือณตอนนี้ถ้าอยากจะหารถนะครับอันนี้เราต้องบอกไว้ก่อนตอนนี้ก็คือโอเคหลายท่านอย่างที่กำลังบอกว่าเอ๊ะณตอนนี้ยังไม่อยากมีภาระเข้าใจนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งอย่างที่บอกนะครับถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งกรุงเทพกลับมาเนี่ยหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเปิดกลับมาเนี่ยเราก็ต้องห่างกันก่อนนะฮะช่วงนี้
รถมันก็ต้องใช้อะดิ
มันจำเป็นต้องใช้รถถูกต้องครับมันจำเป็นต้องใช้รถนะฮะซึ่งในความจำเป็นต้องใช้รถเราก็ไม่ได้ดูเลือกรถที่ว่าราคาผ่อนแพงเกินไปนะฮะณตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเนี่ยก็คือทำโปรโมชั่นทำแคมเปญให้
เออ หกพันกว่า
หกพัน ผ่อนไม่แรงนะฮะและอย่าง Bigcar ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับคุณพลอยคุณก๊อฟ
ก็ เอาง่ายๆนะสถานการณ์ตอนนี้พี่โจก็ผ่อนฟรีอ่ะสามเดือนถูกไหม
อ่าขับ
สบาย
สามเดือน
ฟรี
สบาย
เลยเหรอครับ
ใช้รถไปก่อนใช้รถเขาเรียกว่าใช้ไปก่อน
ขับฟรี ใช้ไปก่อนสามเดือน
ใช้ไปก่อนสามเดือนถึงหกเดือนนะครับหลายท่านบอกว่าเอ๊ะแล้วหนูต้องมาจ่ายอะไรอีกไหมนะฮะ
ใช่ ก็ Bigcar ทำพักชำระหนี้ให้เลย
พักไปในตัวเลยไม่ต้องจ่ายครึ่งนึงหรือว่าอะไรทั้งนั้นเมื่อกี้มีลูกค้าสอบถามเข้ามาแล้วนะฮะไลน์มานะครับก็บอกว่าพี่ไม่ต้องใช้เงินเลยก็คือพี่เอารถจัดไฟแนนซ์ผ่านพี่เอารถไปใช้ก่อนเลย
พักไว้เลย
อย่างนี้นี่พักสามเดือนนี่มีผลกับเครดิตไหมครับ
ไม่มีนะผลเครดิตไม่มีเลยก็คือลูกค้าออกรถไปสมมติออกรถไปวันนี้พี่โจวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด
อ่าครับผม
ออกรถไปวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดไปผ่อนอีกทีก็
กรกฎา
กรกฎาเลยป่ะ
กรกฎา
กรกฎาเลยก็น่าจะ
คือเราจะดูพยายามดูอาชีพให้สามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนแล้วแต่นะฮะก็คือ ก็คือเดี๋ยวเราจะทำดูให้บางท่านเนี่ยถ้าเป็นพนักงานบริษัทเนี่ยเราเราให้ใช้ก่อนเลยสามเดือนนะครับหรือถ้าเป็นค้าขายเนี่ยอาจจะสี่เดือนห้าเดือนก็ว่ากันไปนะครับ
ใช่
บอกกันเลยนะฮะ
สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหมด ยี่สิบหก คนนะครับ
อ่าฮะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็มีปัญหาหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดด้านไหนเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทั้งสามคนเนี่ยจะตอบให้ทุกคำถามเลยนะครับ
ใช่ครับผมก็คืออย่างที่บอกว่าหลายๆท่านนะครับที่กำลังอยากได้รถนะฮะเลือกรถอยู่นะครับณตอนนี้นะครับว่าอยากจะเป็นรุ่นไหนแบบไหนนะครับคือสอบถามกันมาได้นะครับผมก็คือช่วงนี้ของเรา Bigcar เนี่ยพยายามจะเสนอรถที่ไม่แรงมากนะฮะแล้วก็ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะฮะแล้วก็ขับไปก่อนผ่อนที่หลังนะฮะพยายามดึงแคมเปญโปรโมชั่นอันนี้ตรงนี้เราทำให้ได้จริงนะฮะหลายท่านอาจจะเอ๊ะทำได้จริงไหมต้องจ่ายอะไรเพิ่มไหมหรือว่านู่นนี่นั่นไม่ต้องนะฮะเดี๋ยวตรงนี้
อืม
สนใจจริงๆลองเข้ามาคุยรายละเอียดกับเซลล์ทุกท่านได้ของ Bigcar นะครับไม่ว่าเป็นเซลล์โจเซลล์พลอยเซลล์กอล์ฟ
เอา
ทุกๆคนนะฮะ
ขอแค่คุณมีความอยากได้แค่นั้นพอเข้ามาเลย
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เดี๋ยวจัดการให้นะครับแล้วก็ segment อยู่ด้านหลังเราเนี่ยทั้งสามคันนะครับก็เป็น rate เงินเดือนสักเท่าไหร่หมื่นห้าก็ได้พอไหม
พี่ไลฟ์สดอยู่ตรงนี้ว่ะขับมาตรงเนี้
หมื่นห้าหมื่นห้า
หมื่นห้าก็
ยหน้ารถพี่เจี๊ยบอะ
พอ
สวยๆนะ
ยิ่งถ้าหมื่นแปดนี่ซื้อคนเดียวจบเลย
วนมา
เออแต่หมื่นห้าก็ปริ่มๆหน่อยๆ
ก็ต้องดูภาระ
ต้องดูภาระนิดนึงแต่หมื่นห้านี่ก็คือเป็น rate ยืนพื้นเลยนะครับท่านผู้ชมก็ทั้งสามคันเนี่ยเงินเดือนหมื่นห้านี่ก็น่าจะ
แต่ภาระเยอะก็ไม่ใช่ปัญหานะ
ออกได้ ไม่ใช่ปัญหาภาระเยอะไม่ใช่ปัญหาเลย
ภาระเยอะไม่ใช่ปัญหาเลยยิ่งภาระเยอะดีด้วย
ดีด้วยขอแค่เครดิตดีพอนะครับ ไม่ได้ติดแบ็คลิสต์หรืออะไรแต่ติดแบ็คลิสต์ก็ออกได้แหละแต่ก็มีเงินดาวน์นิดหน่อยนะครับก็มันจะไม่ได้ตรงคอนเซ็ปต์ฟรีดาวน์แบบนี้นะครับ
แต่ว่าก็ถ้าเบคลิสก็จะมีเงื่อนไขของเขาต่างหาก
ใช่
ใช่มีเงื่อนไขต่างหาก
ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับลองทักเข้ามาแล้วกันนะก็คือช่วงนี้ อาจจะของเราก็คือ เดี๋ยวสักครู่นะครับพอดีลูกค้าโทรมาเดี๋ยวน้องสองคนคุยกันแป๊บนึง
พี่พลอยครับ
ได้ได้
เดี๋ยวน้องคุยไปก่อน
คุณสมเกียรติเนี่ยเขาถามว่าติดแบล็คลิสต์ธนาชาติสิบปีเนี่ยออกได้ไหม
ออกได้ครับติดแบ็คลิสต์ธนาชาติออกได้ก็เงื่อนไขอย่างที่ผมบอกเขาบอกเงื่อนไขคร่าวๆนะครับเงินเงินดาวน์เนี่ยขั้นต่ำเนี่ย ลดทุก segment นะครับคุณอะไรนะ
คุณสมเกียรติครับ
คุณสมเกียรติลดทุกเซต segment เนี่ยก็ดาวขั้นต่ำก็ประมาณ ห้าหมื่น นะครับแล้วก็ขอคนค้ำหนึ่งคน คนค้ำเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทสลิปคาร์บอนหรือข้าราชการก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็น เจ้าของกิจการเนี่ยก็ขอให้เป็นแบบเจ้าบ้าน
เจ้าบ้าน
เจ้าบ้านมีเจ้าของโฉนดหรือว่าผ่อนบ้านอยู่เป็นอ่าเป็นคนเป็นชื่อเจ้าของบ้านเองเลยอะไรเงี้ยได้
จริงๆนี่ถ้าติดสิบปีเนี่ยต้องต้องดูด้วยว่าติดเรื่องอะไรเพราะว่าบางทีเนี่ย
ใช่ ติดบัตรใช่ไหม
ไม่คุณสมเกียรติติดเรื่องอะไรครับเพราะว่าบางทีการติดแบ็คลิสต์อ่ะสิบปีเนี่ย เวลาเช็คมาเนี่ยมันไม่เจอแล้วไง
อืม
เพราะว่าบางทีการติดแบ็คลิสต์อ่ะต้องถามว่าลูกค้าเนี่ยติดแบ็คลิสต์เกี่ยวกับอะไรครับเป็นบ้านบัตรรถหรือเป็นการฟ้องถ้าเป็นการฟ้องเนี่ยอ่ายังไงเนี่ยก็คือก็ก็ติดครับใช่แต่ถ้าเป็นเรื่องบัตรอย่างเงี้ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าติดบัตรสิบกว่าปีเนี่ยมันเครดิตน่าจะหายครับ
ยังไงก็ติด ยังไงก็ติด สิบปีบวกเนี่ยก็ถ้า ถ้าเอาพูดกันตรงๆถ้าไม่ถ้าไม่ซวยจริงๆก็ไม่เจออ่ะ
ใช่ใช่
เออถ้าไม่ซวยจริงๆไม่เจอ
ก็คือเราไม่ต้องไปจัดธนาชาติเราไม่ต้องไปตัด
ก็ ก็ไปที่อื่นครับคือรถอ๋อคือรถยังอยู่อยู่แล้วครับ คือรถเนี่ยน่าจะยังอยู่นะครับ ไม่น่าไม่น่าจะไม่น่าจะหายก็แนะนำเป็นว่า ถ้าเกิดไม่มีคนค้ำหรือไม่ไม่มีเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับคุณสมเกียรติก็ต้องเป็นเปลี่ยนผู้เช่าซื้อแทนนะครับ ก็จะประมาณนี้
ก็คือถ้าคืนรถก็ออกได้ครับมันรู้สึกจะเป็นของซิตี้
City Leasing นะครับก็เป็น Leasing ที่เขาไม่เช็คบูโรนั่นเองนะครับแต่ว่าเรื่องของเพดานการจัดหรือว่าเลนส์ของราคาเนี่ยอาจจะ
เงื่อนไข
ต่ำลงกว่าแบงก์ปกตินะครับ
ลองคุณสมเกียรติลองฝากเบอร์ไว้ไหมครับแล้วก็เดี๋ยวพวกผมสามคนเนี่ย จะโทรไปให้ข้อมูลแล้วก็
จะได้
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเพราะว่า
ใช่ใช่ครับ
เคสทุกเคสอะส่วนใหญ่แบงค์เขาจะดูเป็นเคสไปเคสไปอะครับเพราะว่ามันจะไม่มี
ไม่ไม่ได้ยึดหลักตายตัวนะ
ใช่มันจะไม่มีตายตัวเพราะว่าบางทีการติดแบล็คลิสต์เนี่ยไม่ต้องใช้คนค้ำก็ได้ถ้าเนื้อหาลูกค้าชัดเจนอยู่แล้ว คือลองลองลองทิ้งเบอร์ไว้ครับแล้วก็เดี๋ยวจบไลน์เนี้ยพวกผมเนี่ยจะติดต่อกลับไปสอบถามให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพราะว่า
ใช่
เราช่วยลูกค้าเต็มที่อยู่แล้วครับ
โดยตรงเลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราสามคนจะโทรไปเองเลยนะครับ
ไม่ว่าจะแบบมาในรูปแบบไหนครับก็คือ ถ้าลูกค้าอยากได้รถเนี่ยมาหาเราอ่ะเราจัดให้เรียบร้อยครับ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนแต่ว่าถ้าแบงค์ลิสต์จะยากหน่อยเพราะว่าลูกค้าเราช่วยช่วยได้เต็มที่อยู่แล้วแต่ว่ามันจะต้องเป็นตามเงื่อนไขของแบงก์อ่ะในเรื่องของหนึ่งเลยก็คือเงินดาวน์อันนี้สำคัญเลยครับ
เงินดาวใช่
แต่ว่าแต่ก่อนนี่คือแบงค์ลิสต์เขาไม่ให้ออกเลยใช่ไหม
ไม่ให้ออกเลยแบ็คลิสต์นี่ก็ถ้าเกิดแบ็คลิสต์นี่ยากมากนะแต่เดี๋ยวนี้ก็หย่อนลงไปเยอะครับก็ สบายสบายถ้าเกิดมีเงื่อนไขอย่างที่ผมบอกเนี่ยก็ออกได้นะครับก็ refresh หรือว่าอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิด ใช้เงินดาวน์ห้าหมื่นเพื่อแลกกับการได้รถไปใช้หนึ่งคันแล้วก็ refresh เครดิตตัวเองกลับขึ้นมาใหม่ด้วยเนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะ
คุ้มใช่ครับคุ้มเพราะว่ายังไงอนาคตอ่ะ
คุ้มคุ้ม มันมันก็ต้องมีอ่ะเออมันก็ต้องใช้เครดิตอยู่แล้วอ่ะ
ลูก มันต้องใช้อยู่แล้วอ่าใช่มันต้องใช้อยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเรามาเริ่มใหม่เนี่ยมันมันดีกว่าเหมือนสร้างเครดิตให้ตัวเองด้วยอ่ะ
ใช่ แล้วถ้าเกิดคุณลูกค้าอายุยังไม่ถึงหกสิบเนี่ยก็ก็ต้องรีบๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดเลยวัยเกษียณไปแล้วเนี่ยก็จะจัดไฟแนนซ์ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับมันมันมีถึงอายุ
แล้ว พี่พลอยครับข้าราชการบำนาญนี่ตอนนี้ออกได้ไหมพี่
ออกได้ออกได้ข้าราชการบำนาญเนี่ยขอมีคนค้ำหนึ่งคนนะครับแค่นั้นเองข้าราชการบำนาญเอ่อเป็นยศอะไรก็แล้วแต่หรือว่าจะเป็นสาขาอาชีพเป็น ครูหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับออกได้เลยแต่ขอคนค้ำหนึ่งคนเท่านั้นเอง
เพราะว่าข้าราชการข้าราชการบำนาญมันก็มีเงินเดือนถูกไหม
ใช่มีเงินเดือนตายตัวเลยก็ อย่างอย่างเมื่อวานเนี่ยมีลูกค้าเข้ามาสอบถามเป็นข้าราชการบำนาญ สนใจ Honda Civic มั้งน่าจะใช่ ร้อยเอก
อ่า
ร้อยเอกนี่บำนาญก็ได้อยู่เดือนละ สองหมื่น กว่ากว่า
ครับ
ก็ถ้า สองหมื่น กว่าก็ เอฟ บี ก็ได้นะ
ได้ได้
สี่แสน
สองหมื่นกว่าก็ผ่อนได้
เออ
อย่างน้อยก็สองเท่าค่างวดก็งวดละหมื่นก็ลดสี่แสนกว่าบาทห้าแสนก็ซื้อได้ครับ
อืมรถสี่แสน ซื้อได้สบายๆก็ขอคนค้ำแค่หนึ่งคนเท่านั้นเอง
อ่า
ข้าราชการบำนาญ
ใช่ครับ
ทุกเงื่อนไขลูกค้าออกได้หมด
ก็คือ
ออกได้ออกได้หมด
ส่วนใหญ่ลูกค้าตอนนี้เงื่อนไขชัดเจนนะพี่ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่ บริษัท ปิดอยู่เนี่ยอันนี้ก็คือตรวจสอบไม่ได้นี้โอเคยังซื้อไม่ได้ต้องรอบริษัทเปิดแต่บริษัทที่เปิดและส่งพนักงานมาทำงานที่บ้านแต่ว่า เอช อาร์ รับสายได้อันนี้ก็รับอยู่นะครับ
ใช่
พี่โจครับแล้วถ้าสมมติว่าพนักงานบริษัท
นะครับ
เขายังเปิดทำการอยู่แต่ว่าจ่ายเงินเดือนครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย
ได้ครับ
ได้อยู่
ได้ปกตินะครับเอาสลิปเดือนที่ได้เต็มล่าสุดมายื่นนะครับอย่างนี้ได้
เอาสลิปมายื่น
อ๋อ
ก็คือตอนนี้ลูกค้าที่สอบถามมาเนี่ยสนใจโปรโมชั่นสามเดือนหกเดือนของเราเนี่ยบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลนะว่าเราจะไปคิดเพิ่มหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับเราให้จริงนะฮะก็คือลูกค้าบางคนเนี่ยทำงานเกี่ยวกับอาหารส่งที่โรงเรียนเมื่อกี้โทรเข้ามานะครับก็คือบอกว่าโรงเรียนเปิดเรื่องกรกฎาอะไรเงี้ยก็คือจะหารถเตรียมนะฮะเพราะเดี๋ยวนี้โรงเรียนก็คือจะให้ทำอาหารที่บ้านแล้วไปส่งที่โรงเรียนจะไม่ให้ไปทำที่โรงเรียนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
อืม
บางท่านต้องปรับเปลี่ยนในการใช้ชีวิตนะฮะ
ต้องปรับตัว
รถมันต้องใช้นะฮะอันนี้ต้องขออภัยสำหรับลูกค้าบางท่านที่แบบไม่เข้าใจว่าโอ้มึงจะมาไลฟ์สดขายรถกันป่านนี้ใครจะซื้อรถมึงอันนี้ต้องบอกว่าสำหรับคนที่จำเป็นต้องใช้นะครับผม
เป็นผมถ้าผมไม่มีรถผมก็ไม่กล้าเสี่ยงไปนั่งรถเมล์ป่ะ
ใช่ ใช่ตอนนี้ต้องบอกว่าสำหรับลูกค้าจำเป็นต้องใช้รถนะอันนี้บอกก่อนเลยนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยผมเห็น ตามป้ายรถเมล์หรือว่ารถเมล์เองเนี่ยเขามีการคัดกรองอ่าตรง
ค่อนข้างละเอียด
ตรงเออค่อนข้างละเอียดแต่ว่า ก็หวั่นๆว่ะผมก็ไปเจอทุกคน
มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่ากับใช้รถตัวเองไง
ทุกคนระแวงอยู่แหละครับกลับมาเนี่ยกรุงเทพรู้อยู่ว่าแออัดขนาดไหนนะฮะ
ใช่ อืม
รถเมล์แน่นขนาดไหนรถไฟฟ้าแน่นขนาดไหนนะฮะ
ใช่
ช่วงนี้ปีเนี่ยผมพูดได้เลยปีครึ่งสองปีเนี่ยเราต้องเราต้องปรับเปลี่ยนทุกอย่างนะฮะ
ก็เปลี่ยนทุกอย่าง
รถมันอาจจะเป็นสิ่งต้องใช้แล้วต้องใช้จริงๆนะฮะเราต้องทำงานไม่ใช่ว่าเราอยู่บ้านกันสองปีสามปีมันไม่ใช่ทุกคนจะไม่มีใครอยู่บ้านถึงสองปีแน่นอนนะครับ
ยังไงก็ต้องออก
ผมบอกได้เลยยังไงก็ต้องออกมาทุกณวันนั้นแต่ว่าอย่างที่บอกเราก็ต้องมีรถใช้
ใช่ เอฟ ซีเซลโจ
นะนะครับ นะครับผม
ครับ ก็พูดถึงเรื่องอาการจัดไฟแนนซ์ไปแล้วก็ย้ำอีกทีนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่ยังทำงานอยู่แล้วกันตอนนี้ว่าตัวเองยังทำงานอยู่เป็นประจำก็เป็นเอาเป็นว่าออกได้แล้วกัน
ถูกต้องครับ
ออกได้ก็ถ้าทำงานอยู่ไม่ว่าจะสาขาอาชีพอะไรก็ช่างนะครับ
ขาขายที่เปิดอยู่ก็ยังรับได้นะครั่บตลาดนัดที่ขายอยู่นะครับเพราะตอนนี้ตลาดนัดไม่ได้ปิดนะฮะ
ออกได้ ใช ก็ปิดเฉพาะโซนเสื้อผ้านี่
ถูกต้องครับอ่าต้องพี่น้องที่ขายเสื้อผ้าขออภัยด้วยแล้วกันแต่ตลาดนัดที่ขายของกินขายลูกชิ้นทอดปลาทอดนะฮะน้ำเต้าหู้อะไรอย่างนี้ยังซื้อได้ปกตินะครับ
เออปิดเฉพาะโซนเสื้อผ้า ใช่แต่ถ้าขายเสื้อผ้าแล้วไลฟ์สดขายมีหน้าเพจมีสต็อกสินค้าที่บ้านนี่ก็ได้นะครับ
อันนี้ก็ยังจัดได้นะครับ
อืมจัดได้
พี่พี่โจครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าลูกค้าทำบริษัทเขาปิดแต่ เอช อาร์ รับสายได้บริษัทปิด เอช อาร์ รับสายได้แล้วก็จ่ายเงินเดือนครึ่งหนึ่งอันนี้เขาก็รับนะ
รับครับรับครับ
รับรับ รับ
คือยังก็อยากบอกลูกค้าว่าเขายังรับอยู่ครับไม่ต้องกลัวว่า
รับอยู่ยังไม่ต้องกังวล
คือหลายๆคนตอนนี้เริ่มตื่นแล้วเริ่มลุกขึ้นมาที่เตรียมที่มองว่ากลางเดือนหน้าเนี่ยกรุงเทพจะกลับมาทำงานบริษัทจะกลับมาทำงาน
คือเดือนแรกเดือนแรกยังยังคิดว่ายังไม่รู้ทิศทางของตัวเองแล้วว่ายังยังไง
ทุกคนกลับมา ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เดือนเดือนนี้หลังจากเดือนเมษาไปนี่ก็ต้อง
ทุกคนเริ่มแบบปัดฝุ่นแล้วเตรียมกลับมาแล้วอาจจะทยอยทยอยกลับมานะฮะบริษัทก็เริ่มเปิดนะฮะเพราะว่า
ใช่ มันมันอยู่ไม่ไหวอ่ะ
อยู่ไม่ไหวทุกอย่าง พอทุกอย่างกลับมาเนี่ยงานมันกั้นอัตราการจ้างงานก็จะกลับมาห้างเปิดพอห้างเปิดทุกอย่างเปิดร้านอาหารเปิดมันก็จะนั่นโอเค
ใช่ เศรษฐกิจก็จะหมุนขึ้นไปอีกนะครับ
ร้านโรงหนังเปิดร้านอาหารเปิดร้านเสริมสวยเปิดนะฮะทยอยเปิด ก็อย่างที่ฟังข่าวมาทุกคนบอกว่าโอเคทุกคนทำใจแล้วโรคมันไม่ได้หายไปในเดือนสองเดือนนี้แต่ต้องอยู่กับมันโดยการปรับตัวเข้าหามันป้องกันมันแค่นั้นเองนะฮะอย่างที่ผมบอกยังไม่มีใครนอนอยู่บ้านถึงสองปีแน่นอนนะฮะร้อยโรคหายนะฮะ
ใช่
โรคไม่หายเราอาจจะหายไปจากโลกนี้
โล <laughs>
<laughs> ตายก่อนนะอดตายก่อน
ได้ครับ
ยากไม่มีใครอยู่ได้หรอก
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้พี่โจก๊อฟก็พูดเรื่องถึงการจัดไฟแนนซ์ไปแล้วก็ไหนจะมาบอก ของแถมกันบ้างดีกว่าหรือว่าโปรโมชั่นนะตอนนี้นะครับก็ สามเดือนถูกไหม
ใช่ครับ
ผ่อนฟรีสามเดือนแล้วมีอะไรอีก
แล้วก็เอาแบบว่า basic พื้นฐานเลยก็จะมีพวก กล้องติดรถแล้วก็ของเราครับจะดูแลลูกค้าอย่างดีเลยในเรื่องของ service ลูกค้าหลังการขายเนี่ย คือถ้าลูกค้ามีปัญหาอะไรอะครับก็คือสามารถทักหาเซลล์ที่
ถูกต้อง
ลูกค้าออกรถไปได้ตลอดเลยเขาไม่ได้ทิ้งพวกคุณนะครับก็คือว่าคุณจะออกเป็นปีนึงคุณอยากมีปัญหาอะไรอยากปรึกษาเขาทักเข้ามาหาเขาได้ตลอดเลยเพราะว่าทางเรายินดีให้บริการลูกค้าอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
ออกรถไปแล้วไม่ใช่คนอื่นนะครับออกรถไปแล้วก็คือเพื่อนกันนะครับคุยกันได้
เพื่อนกันก็คือครอบครัวกันไม่ใช่ว่าเพราะว่าบางที่เนี่ยลูกค้าบอกว่าเนี่ยฉันไม่กล้าออกเพราะว่าเวลาออกไปก่อนออกเนี่ยเซลล์คุยดีตามดีพอออกไปปุ๊บเซลล์หายซึ่งของเราไม่ใช่นะครับก็คืออยากให้ลูกค้าเนี่ย
เออ <laughs>
ทักหาได้ตลอดเลยยิ่งคุยเป็นเล่นเป็นเพื่อนเนี่ยดีเลยเพราะว่าอนาคตยังไงเขาก็ต้องแนะนำคนมาซื้อถ้าเขาถูกใจเราประทับใจเรา
ใช่ ชีวิตหนึ่งคนเราไม่ได้ซื้อรถคันเดียวอยู่แล้วใช่ไหม
ต้องนะครับ
แล้วก็กล้องหน้ารถแถมใช่ไหมตัวนี้
แถมให้แล้วก็
ก็ตัวนี้นะครับ
หลังการขายเราแถมให้ service ลูกค้าเราดูแลให้แล้วก็ในเรื่องของ
มีรถสไลด์ให้ด้วย
รถสไลด์ด้วยครับ หรือขัดสีเคลือบแก้วเนี่ยเราก็ทำให้ลูกค้า
ให้อยู่แล้วเป็น basic เลย
คือเราแถมให้อยู่แล้วใช่ครับ basic เลย
ใช่ เป็น basic
แต่ว่าตอนนี้โปรโมชั่นหลักๆเนี่ยตอนนี้ที่เราจะเน้นเลยก็คือว่าเราจะช่วยลูกค้าในเรื่องของโควิดก็คือผ่อนรถ
ใช่ผ่อนรถฟรีประกันอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยครับ
ถูกต้องนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านแล้วกันนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ อย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับว่าเราตอนนี้เราขายรถเฉพาะคนที่จำเป็นอาจจะต้องใช้รถจริงๆนะฮะสำหรับลูกค้านะครับที่จำเป็นต้องก็คือบริษัทเริ่มจะเปิดบางอย่างบางสิ่งนะครับก็คือตอนนี้นะครับเราก็ต้องป้องกันจากตัวนี้ไปก่อนนะครับห่างกันไปก่อนนะฮะ
อ่า
ก็คือ หลายๆท่านที่ถามมาว่าเอ่อตรงเงื่อนไขที่สามหก สามถึงหกเดือนนี้ทำได้จริงไหมทำได้จริงทำให้ได้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับ
คุณมาเล็กอยู่ยาวถามว่าฟรีประกันได้ไหมไม่ต้องส่งสามเดือนได้ไหมครับ
อันนี้ได้อยู่แล้วนะครับ
สบายเลยครับ
คือทำให้จริงๆนะครับ
ได้อยู่แล้วเนี่ยไอ้สามเดือนเนี่ยให้อยู่แล้ว
ให้แน่นอนนะครับ
ประกัน
สามเดือนไม่ต้องขอก็ให้ฮะ
ประกันก็ฟรีให้ครับก็คือตอนนี้เขามีรู้สึกว่าแบงก์จะมีแคมเปญใหม่เข้ามา
ใช่ ใช่
ใช่
ก็คือฟรีประกันให้ลูกค้าได้ไม่ไม่บวกดอกเบี้ยด้วยซึ่งแคมเปญพวกนี้ลองทักเข้ามาคุยกับเซลล์ดีกว่าครับเพราะว่ารายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเขา
ใช่
คือรายละเอียดมันคุยส่วนตัวจะเข้าใจง่ายกว่า
ใช่จะจะเข้าใจง่ายกว่าก็เอาง่ายๆว่าเป็นฟรีประกันแบบของฟรีจริงๆดีกว่า
อ่า
ไม่บวกดอกเบี้ยแถมได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย
อืม ใช่เป็นเป็นฟรี
ใช่ครับ
ซึ่ง
ประกันแบบของฟรีจริงๆไม่ใช่แบบ ฟรีหลอกๆอ่ะ
ใช่ไม่ใช่ฟรีหรอกๆไม่ใช่ฟรีการตลาดอ่ะอันนี้คือฟรีจริงๆเลย
<laughs> เออฟรีคือฟรีจริงๆ
ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเลยครับก็คือ
ใช่ครับไม่ได้ยุ่งยากไม่มีอะไรซับซ้อนไม่มีอะไรซ่อนเงื่อนแน่นอนนะฮะ
ใช่ฟรีหมด
สำหรับลูกค้าที่สนใจได้อยากได้จริงๆลองทักกันเข้ามาดูนะครับ บอกตรงนี้ไว้เลยนะฮะ ก็คือลูกค้าทุกท่านนะฮะที่มีความประสงค์ที่อยากจะได้รถมือสองตอนนี้คือไม่ว่าจะไปใช้ทำงานหลีกเลี่ยงโควิดนะฮะหลีกเลี่ยงการอยู่ในแหล่ง ผู้คนพลุกพล่านนะฮะ หลีกเลี่ยงจากรถสาธารณะช่วงนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงก่อนนะครับอย่างน้อยหกถึงปีหนึ่งหกเดือนถึงหนึ่งปีช่วงนี้กลับมาทำงานเราก็มีรถเป็นของตัวเองไปก่อนนะฮะอย่างน้อยเราไม่ต้องผ่อนยังไม่ต้องผ่อนสามถึงหกเดือน
สามเดือนไม่ต้องผ่อน
อีกอย่างหนึ่งถ้าหลังจากที่หมดโปรโมชั่นไปเราก็ยังผ่อนไหว สี่พัน ห้าพัน หกพัน เรามีให้เลือกมากมายนะครับลองดูสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันลองดูนะครับว่าสนใจรุ่นแบบไหนชอบแบบไหนลองดูครับตอนนี้หารถที่เราผ่อนไหวไปก่อนอาจจะไม่ค่อยตรงสเปคที่เราเคยวาดหวังไว้นะฮะแต่เอาที่เราผ่อนไหวมีรถขับไปรับลูกรับแฟนก่อนอะไรเงี้ยนะฮะ
ต้อง เอาผมผมผมว่านะในความคิดส่วนตัวผมนะพี่โจว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยจะนั่งอยู่บ้านนั่งดูไลฟ์หรือว่านั่งดู YouTube เกี่ยวกับรถที่ตัวเองอยากได้นะครับผมว่ามันมองในมุมในด้านเดียว
อ่า
ลองมาลองมาที่ Bigcar เราดูนะครับรถเรามีอยู่ประมาณสองร้อยกว่าคันเนี่ย มันท่านได้ท่านผู้ชมเนี่ยจะได้เห็นรถหลายๆ segment ที่ยังไม่ได้เปิดใจลองดูนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยดูไลฟ์สดเราได้ข้อมูลจริงแต่ว่าถ้ามาหาเราจริงๆเนี่ยจะได้ความรู้สึกมากกว่านะครับ
อืม อ่าฮะ
มีเยอะนะแบบว่าลูกค้าดูมาสด้าแต่พอมาถึงเนี่ยไปได้ jazz ได้วีออสซึ่งแบบ
ใช่ใช่ มัน เออ ใช่
มันเปลี่ยนได้เพราะว่าถ้าลูกค้าเห็นของจริงอ่ะมันจะ เหมือนว่าช่วยประกอบการตัดสินใจได้เยอะเลย
ใช่เพราะรถแต่ละแบรนด์แต่ละรุ่นเนี่ยสิ่งอำนวยความสะดวกหรือว่า detail ต่างๆเขาจะต่างกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยไม่มีโอกาสได้สัมผัสรถหลายๆรุ่นนะครับไม่ได้มีโอกาสได้เข้าไปนั่งหรือไปทดลองขับในหลายๆรุ่นหรือว่า อยากได้รถขนาด city car นะครับก็จะมีอะไรอ่ะมี Vios
ใช่ครับ
มี Jazz
ใช่ครับ
มี อ่า City
ใช่
เอ็ม จี สามประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ มีหลายคันหลายรุ่นนะฮะ
ใช่ไหมก็ถ้าท่านผู้ชมก็อาจจะสัมผัสได้แค่ Vios รุ่นเดียวแต่ยังไม่เคยเจอ
อ่า
City ไม่เคยเจอ ไออะไรอะอเมร่าหรืออะไรพวกนี้ใช่ไหม
พวก jazz พวกอะไรเงี้ยลองมาดูลองมา
เซลฟี่
เออใช่
ลองมาเดินดูตัวจริงกันก่อนนะฮะพวกซีวิกก็ได้ซีวิกก็ไม่ได้ว่าผ่อนแพงนะครับพวก
ใช่
เอฟ ดี นะครับแปดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมเก้าเหลี่ยมเนี่ยปีศูนย์เก้า สองพันสิบเนี่ย
ก็เลขสาม
ตอนนี้ผ่อนอยู่ประมาณหกพันกว่าบาทนะฮะก็เป็นรถที่จับต้องได้ผมว่าแล้วมันเป็นรถอมตะนะครับอย่างซีวิกเนี่ยใช้กันยาวๆนะฮะ
หกพัน ใช่
รถตำนาน
รถ
ใช่ครับใช้ยังไงก็ไม่มีวันตกนะฮะ
รถตำนานมัน เป็นรถปีศูนย์ห้าผลิตปีศูนย์ห้านะตัวแรกเลยนะผลิตปีศูนย์ห้าแต่ไม่ดิจิตอล
นะครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ถูกต้อง
นะ โอ้โหแม่งล้ำล้ำกว่าใครชาวบ้านชาวช่องเขา
คือโฉมเนี้ยมันเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะราคาไม่ตกเลยครับซีวิกตัวเนี้ย
ใช่
แต่งมันสวยนะฮะ
ใช่ แต่งสวยแต่งสวย
แต่งแล้วมันสวย ยิ่งเก่ายิ่งน่าขับนะฮะรถรุ่นนี้บอกได้เลย
ราคา <laughs> มีไฟกลมไฟเหลี่ยมมีหมดครับก็คือลูกค้าลองเข้ามาดูหรือว่าถ้าลูกค้าบอกว่าไม่สะดวกจริงๆไม่สะดวกในเรื่องของการเดินทางจริงเนี่ยก็คือเรามีบริการรถสไลด์ให้แล้วก็เอกสารไม่ได้ยุ่งยากเลยครับคือลูกค้าสามารถส่งให้ทางไลน์กับเซลล์ก่อนได้
ใช่ ใช่
ใช่
พอเรื่องผ่านปุ๊บวันรับรถเนี่ยถ้าลูกค้าไม่สะดวกอีกไม่ต้องมาครับเดี๋ยวทางเซลล์วิ่งไปหาลูกค้าถึงที่เลย
ถูกต้องครับ
คือ
ก็อยู่บ้านแหละเดี๋ยวไปหาเองถ้าเกิดไม่อยากไปไม่อยากมานี่นะครับ
คือเรามีบริการหมดตอนนี้คือเรา ถึงลูกค้าครับเราอยากอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าได้เยอะที่สุดอะครับ
ใช่ และอีกอย่างหนึ่งนะครับในการที่ พวกผมเนี่ยไปบริการลูกค้าถึงบ้านก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของ โรคติดต่ออะไรต่างๆนะครับเพราะว่า ก่อนก่อนหน้าที่เราจะนำรถออกไปเนี่ยเราจะมีการคลีนนิ่งทั้งตัวคนขับเองแล้วก็ตัวภายในรถเองนะครับ
ต้องครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมั่นใจได้หายห่วงเพราะเรามีมีพ่นภายในอยู่แล้วนะครับ
ทุกอย่างเราฆ่าเชื้อให้นะครับเราใช้น้ำยาฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อให้
โดยตรงนะฮะฆ่าพ่นทุกอนูนะฮะเพื่อป้องกันทั้งตัวเราตัวท่านตัวรถทุกอย่างเราป้องกันหมดไม่ต้องกลัวนะครับยังไงผมก็ย้ำอีกทีว่าเราไม่จะไม่นอนอยู่บ้านถึงสองปีนะครับบอกไว้ก่อนเลยเราต้องซื้อรถใช้นะครับตรงนี้นะฮะ
ใช่ เอฟซี โจครับ
เอฟ ซีเยอะมาก
ถ้าออกถ้าออกมาแล้วแต่อยากเปลี่ยนรุ่นใหม่ต้องผ่อนไปอีกกี่ปีถึงจะ turn ได้คะ เอ
สามปีนะฮะ
เอาเต็มที่เอาเอาความเอาความเป็นจริงเลยนะเอาแบบไม่เจ็บตัวเนี่ยก็จะประมาณ สามสี่ ปีนะต้องดูผ่อนด้วยผ่อนเท่าไหร่
คือต้องดูว่าลูกค้าผ่อนกี่ปีถ้าสี่ปี
ใช่
ถ้าสี่ปีก็
เนี่ยผ่อนผ่อนไปสอง
สองกว่าๆดีกว่าก็ก็ชัวร์
สองกว่าถ้าห้าปีก็สามถ้าหกปีก็สัก
อ่า สักสี่ครับ
สี่ เพราะว่าส่วนใหญ่ครับเวลาผ่อนอ่ะสองปีแรกจะเป็นดอกเบี้ยใช่ครับ
มันจะเป็น ดอกเบี้ยนะ สองปีแรกจะเป็นดอกเบี้ย
มันจะยังไม่ได้เข้าต้นไงก็คือถ้าอยากเปลี่ยนจริงๆอ่ะผ่อนขั้นต่ำเลยลูกค้าต้องผ่อนไปก่อนครึ่งหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับลูกค้าลูกค้าอยากจะ turn รถอะไรครับลองลองทิ้งเบอร์ไว้นะครับลองทิ้งเบอร์ไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพวกผมจะโทรกลับเอ่อผ่อนมาแล้วห้าปีหรือว่าหรือว่าหรือว่ากำหนดผ่อนหกสิบงวด
อายุสัญญาห้าปีอ่า
อ่า
คือถ้าสมมุติว่าลูกค้าผ่อนห้าปีผ่อนไปแล้วสามปีเนี่ย มา turn ได้เลยครับก็คือน่าจะ
ใช่หรือว่าผ่อนหกปีผ่อนไปแล้วห้าปีก็เหลือๆนะได้ตังค์กลับบ้านด้วยนะ
พอ โอ้เหลือเหลือใช่ครับใช่ครับ
ใช่ได้ได้ตังค์กลับบ้านด้วยนะครับรักทุกคนที่เขารักเราอ่ะ
ต้องดูว่าลูกค้าเนี่ยทำอายุสัญญากับคันเก่าไว้กี่ปี
กับคันเก่ากี่ปีใช่
ถึงจะตอบได้ว่า เปลี่ยนได้หรือเปลี่ยนไม่ได้จริงๆอ่ะเปลี่ยนได้ไอ้เปลี่ยนเปลี่ยนได้แต่ว่าถ้าลูกค้าทำสัญญาห้าปีแต่ผ่อนไปปีนึงอ่ะไม่แนะนำให้เปลี่ยนเพราะว่า
เปลี่ยนได้ ใช่
ลูกค้าจะ
ขาดทุน
อาขาดทุนเยอะแล้วก็จะต้องใช้เงินเยอะ
หรือ หรือถ้า ผ่อนไปปีสองปีแล้วผ่อนหกปี
อือฮึ
อืม
แต่ว่าอยากเปลี่ยนจริงๆคือคุณก็ต้องก็ต้องซับอ่ะเอาเงินมาซับอ่ะ
ใช่ครับต้องซับ แนะนำว่าหนึ่งเลยถ้าอยากเปลี่ยนรถลูกค้าต้องผ่อนดอกเบี้ยให้หมดก่อนแล้วก็
ใช่
ที่เหลือมันจะง่ายกว่าแต่ถ้าสมมุติว่าผ่อน ดอกเบี้ยยังไม่หมดเลยแล้วเวลาปิดเจ็บเจ็บเยอะครับคือลูกค้าจะต้องซับเยอะแน่นอน
ใช่
ถูกต้องครับ
ซับซับค่อนข้างเยอะซับเป็นแสนอ่ะ ถ้ารถถ้าถ้ารถราคาสูงๆนะ
คุณอำนวยสิน
คือลูกค้าอยากได้แบบไหนก็ลองทักมาดูได้ครับมือสองมันดิ้นได้นะฮะ
สนธิ อยู่ต่างจังหวัดซื้อได้เปล่า
มันบิดได้ดิ้นได้นะครับช่วยเหลือกันได้นะฮะ
อยู่ต่างจังหวัดซื้อได้ครับก็ ก็ลองลองเอายื่นเอกสารมาทางไลน์ก่อนนะครับ ว่าทำอาชีพอะไรอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเกษตรกรอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันว่า
ใช่ครับ
ว่าโอ้แต่เกษตรกรพี่โจก็ก็จะมีหลายแขนงนะ
เยอะครับ
ก็จะมีหลายแขนงแล้วแต่ละแขนงแต่ละประเภทของเกษตรกรทุกวันนี้นะครับไฟแนนซ์เขาก็จะประเมินต่างกัน
อือฮึ
นะครับไม่ใช่ว่าลูกค้าจะบอกว่าเนี่ยผมทำสวนยาง
อืม
ผมได้เดือนละแสน
อ่าฮะ
แต่ไฟแนนซ์เขาไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมไฟแนนซ์ก็จะคิด
ใช่เขาจะมี margin คูณหารออกมาอีก
อ่าใช่แสนหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะคิดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแสนหนึ่ง
อ่าฮะ
ก็ สองหมื่น
สองหมื่น
สองหมื่น ประมาณนั้นนะครับก็หลายๆอย่างมันก็ต้องวิเคราะห์และคำนวณ
ใช่
คือทุกอาชีพมันไม่มีอะไรที่ตายตัวผม
นอกจากสลิปคาร์บอน
<laughs>
นอกจากสลิปคาร์บอนซึ่งพี่โจไม่ค่อยชอบนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ต้องให้พี่โจสลิปคาร์บอนมา
สลิ
ใช่
ให้ผมแทน
เพราะว่าส่วนใหญ่เงื่อนไขแต่ละอย่างอ่ะหรือเนื้อหาอาชีพลูกค้าแต่ละอย่างมันเราคุยกันเป็นแบบเคสไปเคสไปอ่ะเราไม่มีอะไรที่
อ่าใช่ใช่
ถูกต้องครับ
ตายตัวครับเพราะว่า เราจะเอาพวกเงื่อนไขมาตัดสินไม่ได้เลย
อืม
ใช่เพราะ
บ่อปลาอย่างเงี้ยได้ไหม
ได้หมดนะครับ อย่างที่บอกว่ามือสองมันจะทำได้ทุกอาชีพคือ
อ่า
ขอให้ทำจริง
ตั้งแต่ ตั้งแต่ทำงานขายรถออนไลน์มาเนี่ย
ขอให้ทำอะ
ผมได้เห็นอาชีพลูกค้าที่มันมันเยอะขึ้นที่ไม่เคยเห็นไม่ว่าจะ
ใช่
ค่อนข้างกระจายหลากหลาย
เป็น ขนฟางข้าว แกะเปลือกหอยตัดไม้ยูคา
อันนี้
โอ้โหอันนี้แปลกมาก
ล่าสุดของผมนี่ก็ ล่าสุดของทีมผมนี่ก็อะไรอ่ะรับจ้างตัดข้าวตัดอ้อยเอ้ยตัดข้าวโพด
อ่า อ่า
คือไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่เจ้าของที่เจ้าของสวนนะแต่ว่ามีมีรถ มีรถ ไปเกี่ยวอ่ะเออมีรถเก็บผลผลิตอ่ะ
อืม
อันนี้เขาจะเป็นพวกรับจ้าง
อ่าพวกรับจ้าง
ซื้อฟางข้าว
อันนี้เนี่ยถ้าผมบอกบอกไปเป็นความรู้ให้ท่านผู้ชมเลยนะครับถ้าเกิดว่า
ซากอ้อย พอแล้ว
ถ้าทำอย่างเงี้ยแล้วมีรถเป็นของตัวเองมีรถพวกรถเกี่ยวรถเก็บผลผลิตอะไรพวกนี้นะครับไม่รถเป็นของตัวเองมีก็มันก็ต้องผ่อนนะถูกไหม
ถูกต้องครับ
ก็เอาสำเนารถตรงนั้นน่ะมายื่นกับไฟแนนซ์แค่นั้นเองนะทุกอย่างจบ
พอแล้ว
หกนาที
ก็ เอ่อเดี๋ยวเรา แนะนำรถข้างหลังหน่อยดีกว่า สักสักนิดเพราะว่าเงื่อนไขแบงก์อะไรเราบอกลูกค้าหมดแล้วแล้วก็ถ้าลูกค้าอยากได้
ได้ครับ คุณปวีนารถสวยจริงค่ะรถที่บ้านใช้รถที่เต็นท์อยู่บริการดีเยี่ยมมากๆด้วยค่ะแนะนำค่ะ
คุณปวีนาก็เป็นลูกค้าผมเองนะครับซื้อรถมากับผมใช่ครับน้องแอนนะฮะซื้อรถที่ผม
จริงป่ะ
อ๋อ
ไปนะครับ
น่ารักไหมครับลูกค้าคนนี้
ขาค่อนข้างน่ารักนิสัยดีนะครับลูกค้านิสัยดีก็
พูดแล้วมองตาด้วยเซลโจ
น้องแอนก็เปิดร้านขายเตาแก๊สอยู่ที่บ้านนะฮะก็อายุยี่สิบสามนะฮะก็ไม่มีเครดิตตอนแรกว่าจะซื้อไม่ได้ก็ซื้อ Civic เอฟ ซี ไปใช้นะครับใช่
อ๋อ ซื้อ
น้องแอนซื้อคนเดียวด้วย
ปีสิบหกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับตัวเทอร์โบตัวท็อป
เทอร์โบสีขาวนะ
เห็นไหมว่าเด็กอายุยี่สิบสามคือทำธุรกิจอยู่ที่บ้านก็สามารถซื้อได้ใช่ครับ
อืม ยี่สิบสามเองเหรอครับอ๋อยี่สิบสามเองสุดยอดเลย
ก็น้องแอนก็เป็นลูกค้าที่น่ารักท่านหนึ่งนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ก็เราไปแนะนำ jazz ดีกว่าก่อนก่อนสักนิดสักนิดแนะนำ jazz สักนิด
แนะนำ jazz ดีกว่านะครับตัวนี้ตัวด้านหลังของผมนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวท่านผู้ชมจะมองไม่เห็นเดี๋ยวผมขยับก่อนอ่ะ
อ่าได้ได้ได้
ครับโอ้ยตัวนี้นะครับก็จะเป็น Jazz จี อี ปี สองพันแปด ตัวนี้เป็นไฟ สองขีด สีดำนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนแปดหมื่น
สองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณไม่เกิน หกพัน นะ ห้าพัน กว่าบาทนะห้าพันปลายๆ
ห้าพันกว่าบาท
นะครับ
เอาให้ หก ปีเลยพี่โจลองคิดแบบคร่าวๆก็ประมาณ
ตีไป หกพัน นะฮะบวกประกันด้วยอะไรด้วยก็ดีประมาณหกพัน
บวกประกันบวกอะไรเนาะ
นะฮะ
ประกันชีวิตนะ
ใช่ครับ
บวกกับประกันชีวิตอย่างเดียว ตัวนี้ สีดำ
ลูกค้าอาจจะเห็นได้ไม่ชัด คือถ้าอยากได้รูปเพิ่มเติมครับทักมาก็ได้เดี๋ยวเราส่งให้
ใช่ครับเราส่งส่วนตัวให้เลยนะครับ
ใช่
ก็ตัวนี้
อย่างที่เห็นดูแจ๊ก่อน
เป็น jazz อ่าตัวนี้เป็น jazz ปี สองพันแปด นะครับท่านผู้ชม สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ผ่อนไม่เกิน หกพัน นะครับ
ใช่
แล้วตัวนี้พี่โจ
ตัวนี้เป็น Toyota Vigo นะครับปี ศูนย์เก้า นะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง สองจุดห้า ตัว E นะฮะ นะครับ
ซิ่งๆเลยนะ
คันนี้เครื่องเดิมนะฮะใส่แม็กใส่อะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะฮะคันนี้ปี ศูนย์เก้า นะคันนี้ราคา สามแสนเก้าพัน บาท สามแสนเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนอยู่หกปี
ประมาณ หกพันสาม
หกพันสี่ร้อย ตีไป หกพันสี่ร้อย
อืม
นะฮะ หกพันสี่ร้อย
ใช่
สำหรับ vigo คันนี้นะผมให้ขับฟรีสามเดือนนะครับคันนี้สำหรับ vigo คันนี้ให้จริงๆนะครับไม่ได้มีแบบเงื่อนไขอะไรที่ซับซ้อนนะฮะลูกค้าที่อยากได้ไว้ทำมาหากินไว้ค้าขายหรือว่าทำอะไรทำนู่นทำนี่สำหรับ vigo ผ่อนเบาๆ หกพัน กว่าบาทปีไม่เก่าไม่ใหม่มากนะครับปี ศูนย์เก้า ลองดูนะครับ vigo คันนี้นะฮะ
ตัวนี้เป็น Gen สองแล้วด้วย
ใช่ครับโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น
เป็น vigo Gen สองแล้ว
vigo แชมป์แล้วนะฮะคันนี้นะฮะ วี เอ็น แล้วฮะคันนี้นะฮะ
แล้วก็จริงๆอ่ะพวกเอ่อ
สีดำสีเดิมออกห้างนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอเพิ่มเติมนิดนึงคืออาชีพกับรถเนี่ย ถ้า
สอดคล้องกันก็ยังดี
อ่าสอดคล้องสอดคล้องกันเนี่ยยิ่งผ่านง่ายเลยยิ่งถ้าเป็นแบบว่า
ใช่ ผู้รับเหมาออกกระบะ
โอ้โหอย่างเงี้ยง่ายเลยครับเพราะว่า
ค้าขายออกกระบะ
โอ้โหก็ง่ายเพราะว่ามันมันตรงไง
อะไรอย่างเงี้ย ใช่
ธนาคารเขาก็ดูในเรื่องของตรงนี้ด้วยนะ
คือคือดูเรื่องของความ make sense นะครับท่านผู้ชมก็ก็จะประมาณนี้
เลือกรถให้ถูกกับอาชีพอย่างเงี้ยคือจะง่ายแต่ถามว่าอาชีพอะไรออกรถอะไรก็ได้ครับไม่ได้ซีเรียสเพียงแต่ว่าถ้าเราเลือกรถกับอาชีพที่แบบค่อนข้างสอดคล้องกันอ่ะความง่ายของการอนุมัติเนี่ยการได้รับเนี่ยค่อนข้างสูงครับ
ใช่ สูง และส่วนคันนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะเป็น triton ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ตัวนี้เป็น cab นะ ตัวนี้เป็น cab เนี่ยวิ่งตัวนี้วิ่งอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับ ขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่โจ
น่าใช้มากครับสำหรับ triton คันนี้ปีสิบสี่
คันนี้ใหม่กิฟเลย
ได้ปีที่ใหม่ฮะอายุงานยังน้อยอยู่สำหรับไททันคันนี้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันไททันคันนี้น่าใช้อยู่
โอ้โหภายในใหม่กิฟเลยอะ
triton เป็นรถที่น่าใช้นะผมบอกได้เลยว่าเรื่องช่วงล่างเรื่องอะไรเงี้ย ขับดีนะครับผมพูดได้เลยนะฮะผมพูด
ตัวนี้ได้ยางใหม่ด้วยนะครับปีสิบเก้า
บอกเลยว่า triton น่าใช้นะฮะ
พี่โจครับเดี๋ยวให้เขาดูช่วงล่างเลยดิยกรถขึ้น
เออ
<laughs> ตัวนี้ก็ผ่อนประมาณเท่าไหร่พี่โจสามแสนห้าเก้า
ตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย นะครับประมาณหกพันเจ็ดร้อย
ประมาณ
หกพันแปดร้อย นะครับปลายๆตัวนี้
ตัวนี้
ฟรีดาวน์เช่นกันนะครับคันนี้นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยลูกค้าที่สนใจและอยากได้จริงๆลองทักมาดูสำหรับกระบะดูไว้ก่อนสิ้นเดือนเดือนหน้าอยากจะซื้อก็ว่ากันได้นะครับก็คือเงื่อนไขของเรายังทำง่ายง่ายๆส่วนใหญ่เราจะเน้นว่าให้ลูกค้าง่ายสะดวกง่ายสะดวกสำหรับลูกค้านะครับเอาง่ายๆให้ลูกค้านะครับไม่ได้กดดันลูกค้าไม่ได้ซีเรียสให้ลูกค้าแบบต้องเครียดนั่งกุมขมับว่าจะเอาเงินที่ไหนออกรถออกไปแล้วจะเอาเงินที่ไหนผ่อนนะครับมีปัญหา
อยากได้อะไรอยากได้แบบไหน
ปรึกษาเราได้ Bigcar นะครับ
บอกมาเลยครับแค่แค่ขอให้คุยกับเราตรงๆแล้วกันนะครับ
มา
คือถ้าชอบเซลล์คนไหนคือเลือกคุยได้เลยครับไม่จำเป็นต้องเป็นพวกผมสามคนแต่เพราะว่า
ใช่ครับ ใช่ถูกต้อง
ทุกคนเนี่ยทำงานเหมือนกันหมดก็คือเรา
เอฟ ซีของเรานะครับเซลล์ของเรามีเยอะไม่ว่าจะเป็นเซลล์ มิมเซลล์ตุ้มเซลล์นาดซึ่งตอนนี้กักตัวอยู่นะครับ
คือเซลล์ทุกคนอ่ะเขาทำงานให้ลูกค้าเต็มที่อยู่แล้วครับแล้วก็บริการดีทุกคนครับไม่ต้องห่วงไม่จำเป็นต้องเป็นพวกผมสามคนก็ได้
ใช่ ฝากไปด้วยแล้วกันสำหรับ Bigcar ของเรานะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายก็อาจจะต้องมีน้องๆมาไลฟ์เพิ่มอีกทีหนึ่งอยากจะดูรถที่ละเอียดกว่านี้นะฮะมากมายกว่านี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับช่วงบ่ายเดี๋ยวก็มีช่วงคืนก็อาจจะต้องเจอผมอีกนะครับดึกๆมืดๆนะครับ
ใช่
ก็จะเจอเขาทุกวันหน่อย
ใช่
ถูกตั้งครับ
สำหรับไลฟ์นี้นะครับเราสามคนต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ